เวลาผมทำผิดเนี่ยครูก็ตีครับ ซึ่งก็รู้สึกอ่ะเป็นนิสัยที่ตรงไปตรงมานะครับ ผิดก็คือผิดครับ ผมชื่อมอสนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยแล้วเป็นทนายความด้วยครับ แล้วก็เป็นเจ้าของเพจหลับตาเที่ยวด้วยครับ
ช่วยบรรยายถึงเพจหลับตาเที่ยวหน่อยครับ
ครับ เพจหลับตาเที่ยวอะครับ เป็นเพจที่เล่าเรื่องราวนะครับ ระหว่างการเดินทางของคนที่มองเห็นกับมองไม่เห็นนะครับ ก็คือมีตัวผมแล้วก็น้องอีกคนนะครับ เราจะออกไปเที่ยวในแนวที่ว่าเดินป่า เราต้องการสร้างความตระหนักรู้ให้กับสังคมนะว่าคนพิการกับคนไม่พิการเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ใช้ชีวิตได้ไม่ต่างกันนะครับ
My Teacher คุณครูของฉันวันนี้ครับ เราอยู่กันที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพครับ เรามารับชมอีกหนึ่งเรื่องราวความประทับใจ ในความทรงจำสมัยเรียนของคุณมอสครับ และคุณครูสถาพร ครูผู้สอนวิชาภาษาไทยและดนตรีครับ
ผมเข้ามาเรียนที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ แล้วอาจารย์แกก็เป็นอาจารย์ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนี่แหละนะครับ ก็รู้จักกันครั้งแรกนี่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงป หนึ่ง
ผมชื่อสถาพรพันธุครับเป็นครูสอนวิชาภาษาไทยชั้นป สอง ดนตรีชั้นป สี่ ป ห้า ป หก ครับ
ก็รู้จักกันตอนนั้นแหละครับ เป็นครั้งแรกที่รู้จักกัน
อ๋อน้องมอสเป็นลูกศิษย์ของผมต้องนานมาแล้วนะครับคำพูดของเขาก็คืออยากเรียนกฎหมายผมก็เรียนไปทำไมกฎหมายเรียนไปอ๋อจะเอาไปช่วยทางบ้านในการดูแลทางบ้านจนเขาก็ ทำตามคำพูดของเขาคือเรียนจบกฎหมาย แล้วว่าตอนนี้ก็เป็นทนายได้ยินว่ากำลังจะเรียนต่อปริญญาโทในด้านกฎหมายต่อไป กิจวัตรประจำวันก็ตั้งแต่เช้ามาถึงโรงเรียนก็เตรียมการสอนครับเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับผมก็ได้มาเข้าศึกษาที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพเข้ารับเข้ามาเป็นนักเรียนประจำครับคืออยู่ที่นี่ตลอดเทอมก็ได้รับการอบรมจากคณะนักบวชคณะซิสเตอร์เรียกเขาเรียกว่าคณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์ก็คณะซิสเตอร์ ได้อบรมสั่งสอนเด็กประจำนะครับจริงๆแล้วสั่งสอนทุกคนนะครับที่มาเรียนที่นี่ผมคิดเลยว่า โตขึ้นผมอยากที่จะเป็นครู เพื่อที่จะทำให้เด็กของเรามีระเบียบมีวินัยมีวินัยในตนเองในภายภาคหน้าที่เขาจะได้โตขึ้นนะครับจะได้ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างถูกต้องได้อย่างมีความสุขคือไม่ทำให้ ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน วันนี้จะสอนการใช้สระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายครับให้เด็กๆชั้นป สอง เพราะเด็กใช้สลับกันครับระหว่างไม้มาลายกับไม้ม้วน
เจอกันครั้งแรกนี่คิดว่าคุณครูเขาเป็นคนยังไงอะครับ
คือถ้าเราได้มีได้ได้มีโอกาสได้ฟังเสียงของครูเขาเนี่ยจะรู้สึกว่า ครูเขาเป็นคนที่เสียงดังเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าครูเขาเป็นคนดุ
ในห้องเสียงดังพอครูถาเข้าไปในห้องทุกคนก็เงียบเพราะเด็กเขาลือกันว่าครูถาดุ เงียบกันหมดเลย หลับหรือยัง นั่งดีๆนั่งอย่าหลับนั่งตรงๆ
แต่จริงๆแล้วก็พอเราอยู่ไปเรื่อยๆก็อ๋อไม่ไม่ใช่ครูเขาไม่ได้ดุแต่เพียงแค่ว่าเขาเป็นคนที่เสียงดังเฉยๆ
ชื่ออะไรจ๊ะ
โตโน่ครับ
นั่งตรงๆอ่าวางในหนังสือ วางดีๆคุณเดล อ่านหนังสือได้ยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเก่งมากเดี๋ยววันนี้ครูจะสอนเกี่ยวกับการใช้สระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายเจอยังปีดาฮะ
เจอแล้วครับ
เจอยัง
เจอแล้วคร
อัยู่ตรงไหนล่ะเจอแล้ว
บ
ไหนอันนี้อะไร
คำที่
คำ ที่
ประ
ประ
สม
สม
สระ
สระ
ไอม้วนสระ
ไอ อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาเรียนกันเดี๋ยวครูจะอธิบายก่อนนะ ว่าคำที่ผสมไม้ม้วนไม้มาลายหลักการใช้อย่างไร เรามีวิชาเหมือนกับเด็กทั่วไปเลยครับ ทุกอย่างมีครบทั้งทั้งแปดสาระมีครบหมดเลยครับ การที่เด็กจะอ่านได้ต้องใช้อักษรเบรลคืออย่างนี้ครับอักษรเบรลเด็กจะต้องอ่านอักษรเบรลตรงนี้ครับแปลงจากอักษรปกติมาเป็นอักษรเบรลครับ อ่ามาเรามาดูคำที่ เรามาดูคำที่ผสมกับสระไอไม้ไม้ไม้ม้วนกับสระไอไม้ไม้มาลายนะจ๊ะสระไอเขียนยังไงสระไอปิดา
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ได้ไงพูดว่าไง
เอ้ย ไม่ทราบ
ไม่ไม่ทราบเราใช้แต่ละที่ใช้ไม่เหมือนกันไม่รู้กับผู้ใหญ่ไม่ได้ต้องใช้ว่าคำว่าอะไรไม่ทราบ คำที่ประสมสระไอ ไม้ม้วน อันนี้อะไรนะไม้ม้วน
ไม่ม้วน
อ่าสระไอไม้ม้วน เห็นไหม
คุณครูสถาพรเนี่ยนะฮะเป็นครูที่ทำงานกับเรามานานมากนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพด้วย ถึงแม้ว่าคุณครูสถาพรเนี่ยจะเป็นคุณครูที่พิการทางการเห็น ซึ่งใกล้จะบอดแล้วละครับ เนื่องจากว่าเขาเข้า low vision มากๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยอายุการทำงานของเขาตอนนี้ก็คงจะประมาณ สักสามสิบกว่าปีก็เป็นที่ที่รักของนักเรียนนะฮะเพราะสอนนักเรียนมารุ่นแล้วรุ่นเล่าที่จบไปเนี่ยครูถาเนี่ยจะเป็นคนสอนมาต้องบอกว่าเกือบทุกคนนะครับตั้งแต่เขาเริ่มเข้าทำงานที่นี่
ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดจนถึงปัจจุบัน คือไม่เคยไปไหนเลยครับอยู่ที่นี่ตลอดเรียนที่นี่ ทำงานที่นี่อันนี้ก็คือบ้านผมหลังหนึ่งเหมือนกันอยู่ที่นี่มาไม่เคยเปลี่ยนงานไม่เคยย้ายงานไปไหนอยู่ตรงนี้แหละครับ
ก็คุณครูก็เป็นคนคนตรงไปตรงมานะครับ เพราะช่วงหลังเนี่ย ผมกับคุณครูก็ได้เรียนกันหลายวิชามากขึ้น แล้วครูเขาก็เป็นครูที่มาคุมหอพักด้วย แล้วผมอยู่ในหอพักก็คือเวลาผมทำผิดเนี่ยครูก็ตีครับ ซึ่งก็รู้สึกอ่ะเป็นนิสัยที่ตรงไปตรงมานะครับ ผิดก็คือผิดครับ เราก็เลยรู้สึกว่าไอ้นิสัยที่ตรงไปตรงมาของครูเนี่ยถ่ายทอดมาอย่างเราครับ พอโตขึ้นเราเราก็รู้สึกว่า โอเค ถ้าอะไรที่มันเรารู้ว่าผิดเนี่ย เราก็ต้องชั่งใจดูว่าเราเราจะทำหรือเปล่า คือผมก็รู้รู้อยู่แล้วว่าถ้าทำสิ่งนี้ผมจะโดนตี แต่ผมก็ยืนยันว่าผมจะทำ
เวลาเขาทำผิดแล้วเขาดื้ออะไรมานี่เขามีเหตุผลเขาจะมีข้ออ้างนู่นอ้างนี่นะครับแต่ก็ฟังว่าเออ เหตุผลใช้ได้ตั้งใจเรียนตรงนี้เป็นเป็นเป็นลดความดื้อของเขาได้
สำหรับเหตุการณ์ที่ถูกลงโทษแล้วยังจำได้ถึงทุกวันนี้ครับ จริงๆแล้วเราไม่ได้จำเพราะว่าเรารู้สึกโกรธ แต่ว่าเราเราจำเพราะว่าเรารู้สึกมันเป็นเรื่องตลก คือหอพักเนี่ยเขามีกฎก็คือไม่ให้เราเอาอาหารขึ้นไปกิน บนหอพัก
ธรรมดาครับของหอพักเด็กเขาก็มีเล่ห์เหลี่ยมก็วัยรุ่นนะเด็กเขาอยากกินนู่นกินนี่กินอะไรก็บางทีก็แอบเอาขึ้นมา ผมก็มองไม่เห็นมากนะครับ
เราก็อยากกินอ่ะอยากปาร์ตี้นะครับ ก็ชวนกับเพื่อนห้าหกคนครับ ก็โทรสั่งไก่ทอดเจ้าหนึ่งนะครับ ก็มี Delivery เข้ามาส่ง เราก็เอาใส่เป้ขึ้นมานะครับ
เพราะซื้อของกินพวกนี้มันจะมีกลิ่นครับก็จะถามซื้ออะไรกันมาเขาก็จะ เงียบแล้วก็ย่องย่องหนีไปย่องได้นะครับเพราะเขาชำนาญพื้นที่เขาสามารถรู้ทางออกรู้ทางอะไร
ตามภาษาเด็กนะครับ ก็ไปกินกันตอนละสามทุ่มนะครับ ก็กินเสร็จแล้วมีเพื่อนเพื่อนที่นั่งกินอยู่ด้วยกันนี่แหละ ซึ่งตอนนี้ท่านก็ไปเป็นพระแล้วนะครับ ก็ไปฟ้องครูถาครับครูถาว่าเอ้ยมีการเอาอาหารขึ้นมากิน ครูเขาก็ส่งสัญญาณตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วเพราะว่าตอนปลุกเนี่ยครูเขาก็มาปลุกอะไรเขาก็บอกว่าไอ้ใครที่เอาอาหารขึ้นมากินเนี่ยเตรียมเจอ เราก็เอาผ้าผ้าเช็ดตัวครับ ยัดยัดก้น สมัยนั้นคิดอะไรง่ายๆครับ ยัดก้นกันคนละผืนคนละผืน เวลาครูก็ตีก้นก็ไม่เจ็บครับ ก็มันก็ ช่วยซอฟแรงลงไปได้อีกครับ
แปลงที่สิบสองถั่วสิบสามก็ถั่วถั่วอะไรเอ่ยอ๋อถั่วฝักยาว
ที่พูดที่พูดมานี่คือไม่มีใครกินผักเลยใช่ไหม
ไม่ ใช่ ไหนใครชอบกินผักยกมือ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
โอ้ย ไม่จริงตอนเช้าเห็นเขี่ยทิ้งกันหมดเลยใช่ไหม ใช่ ใช่ไหมลูกอ้าวเดี๋ยว
อันนี้เป็นซองเหรอ
เป็นซองอ้าวคุณถาอันนี้ผักบุ้งผักแรกผักแรกคือผักบุ้ง
ผักบุ้งนี่มันอยู่ในซองเวลาเขาปลูกเขาใช้เม็ดปลูกนะจ๊ะเดี๋ยวครูจะให้สัมผัสเม็ดอะแบมือครูจะแจกทีละเม็ด
เม็ดที่หนึ่งคือผักบุ้งผักบุ้ง ไหนใครลองจับลูกใครลองจับไปมือ
อาปีดา เดี๋ยวเคยจับผักบุ้งเปล่า
เคยจับแต่เป็นต้นนะ
อ่านี่เม็ดมันนี่ อ่ายื่นมือมา นี่เม็ดผักบุ้ง
เม็ดเล็กๆไงลูกแล้วปลูกออกมาเป็นต้นหนึ่งต้นเท่ากับหนึ่งเม็ดเข้าใจป่ะ
อาทรง
เม็ดต่ออาหารปลาเลยแหละ
เอามือลงเข้าไปลึกๆได้เลย เอามือล้วงไปเลยลูกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราไปล้างมือ เดี๋ยวเราไปล้างมือเห็นไหมสองมือได้เลยเนี่ยสองมือได้เลย เราจะได้รู้สัมผัสเห็นไหม
มันคือกิจกรรมอะไรครับคุณครู
กิจกรรมการปลูกผักนะคะเพื่อเสริมสร้างความสามารถของเด็กด้วยเพื่อพัฒนาทักษะต่างๆของเด็กเช่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะพัฒนาหลายๆอย่างแล้วก็อนาคตอาจจะเป็นอาชีพให้เด็กไปพัฒนาตัวเองไปทำอาชีพในอนาคตได้ด้วยค่ะ
สำหรับน้องๆที่พิการเรื่องการมองเห็นนะครับทักษะเหล่านี้มันมันมีความสำคัญยังไงกับชีวิตเขาบ้างครับ
เป็นการเหมือนคล้ายๆกับการฝึกทักษะความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมนะคะวิชา โอ เอ็น เอ็ม เนี่ยก็จะเป็นการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ที่สามารถเอาให้เด็กไปใช้ในอนาคตได้
เอ่อแล้วนอกจากกิจกรรมปลูกผักอะที่เนี่ยเรายังมีกิจกรรมอื่นๆอะไรอีกบ้างครับที่น้องๆได้ได้สัมผัสได้ทำ
กิจกรรมกีฬาค่ะกิจกรรมกีฬามีโกบอลฟุตบอลว่ายน้ำกรีฑาที่เด็กสามารถทำได้แล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับการร้อยลูกปัด การทำร้อยเป็นร้อยรูปสัตว์ก็ได้แล้วก็ดนตรีเด็กก็เล่นได้ค่ะมีการฝึกตอนช่วงเย็น
ก็คือให้เขาฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือสัมผัสของใช่ไหมครับเพื่อความเคย
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็ให้คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและช่วยเหลือตัวเองได้ในอนาคตต่อไปค่ะ
บางทีเด็กดื้อก็ถอดใจเหมือนกันไม่เชื่อฟัง ก็ก็มีบ้างครับมีท้อแต่ว่าไม่นานครับเดี๋ยวก็หายครับอยู่กับเด็กเนี่ยมันทุกข์ไม่นานหรอกครับเดี๋ยวก็มีเสียงหัวเราะเดี๋ยวก็มีให้เล่นสนุกสนานตอนนั้นก็ลืมไปได้แต่ว่าบางวันเราก็มีความสุขเด็กก็ทำให้เราชื่นใจ
และวันนี้ครับในช่วงทดสอบความรู้คืนครูหรือยังครับ เรามาดูกันครับว่าคุณมอสเนี่ยจะสามารถต่อกลอนสระไอไม้ม้วน เหมือนสมัยวันวานที่เคยเรียนกับคุณครูได้หรือไม่ครับ
ไม่ได้เจอกันนานอย่างเราอ่ะ
ครับ
ไม่ได้เจอกันนานยัง
หลายปีแล้วครับประมาณห้าหกปีได้แล้วครับ
เนาะ ใช่ตั้งแต่เรียนมาก็หายไปเลย
ครับไปชุบตัวอยู่ครับ
นึกถึงก็เลยติดต่อไงนึกถึง
ครับ
ทริปต่อไปจะเดินป่าที่ไหนอ่ะ
คิดว่าจะไปเขาเจ็ดยอดที่พัทลุงครับ
โอ้โห อ่าพูดถึงการเดินป่านะ เอาก็คิดถึงนะตอนที่เราเป็นนักเรียนอ่ะมานั่งอบรมกันอยู่อย่างนี้แหละตอนนี้ก็เรามาจัดฉากกันนิดนึง
เออก็นั่งไปก็หลับไปช่วงตอนเรียน
ใช่ช่วงบ่าย
นะไม่ค่อยเรียนหนังสือเท่าไหร่
ๆช่วงตอนร้อนๆนั่นโดยเฉพาะวิชาภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
หลักภาษานี่หลับเลยใช่ไหม
อืมบ๊ายบายครับหลับ
เออจำอะไรได้บ้างที่ที่เคยเรียนไม้ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ยังจำได้ไหม
อ๋อพอพอไหวครับ
พอไหวเหรอ
ครับลองดูไหมครับ
เอาลองอ่ะเธอขึ้นตรงไหนก็ต่อเลยนะ
อ่าครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาแต่ต้นใช่ไหม
ครับ
ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่
ให้สะใภ้ใช้ของคอ
ใฝ่ใจ
เอาใส่ห่อ
มิหลงไหล
ใครขอดู
จะใคร่
ลงเรือใบ
ดูน้ำใส
และบาปู
สิ่งใด
อยู่ในตู้
มิใช่อยู่
ใต้ต่างเตียง
บ้าใบ้
ถือใยบัว
หูตามัว
มาใกล้เคียง
เล่าท่อง
อย่าละเลี่ยง
ยี่สิบม้วน
จำจงดี
จงจำให้ได้ เอาไปใช้ให้ถูก บางคนนะเคยเขียนเด็กหลงไหลนะมาเขียนหอหีบลอลิงงองูไม้มาลายหอหีบลอลิงนะ
<laughs> ไหลน้ำเลย
มันยังสลับ
ภาษาไทยนี่ถือว่าสำคัญกับอาชีพมากไหมครับ
ปัญหาของคนตาบอดก็คือฟัง ฟังแล้วว่าจะไม่ได้ตัวสะกดนะครับเราอาจจะต้องโฟกัสไปที่ตัวสะกดด้วยว่าแต่ละคำมันสะกดยังไง
การที่วันนี้กลับมาทำกิจกรรมนี้ถือว่า น้องมอสผ่านไหมครับคุณครู
ผ่านครับเขายังจำสิ่งที่เขาสมควรที่จะจำได้อยู่ ถ้าจำสระไอไม้มนต์มาอะไรไม่ได้นี่ก็ ก็ไม่รู้แล้ว ต้องจำมาเรียนใหม่
ครับ
ครูเนี่ยเปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่คนที่สองการทำงานเนี่ย ถ้าทำงานง่ายๆนะคือทำกับลูกยังไง ทำกับเขาอย่างนั้นและยิ่งลูกๆของเราเนี่ยต้องต้องบอกว่าเป็นเด็กพิเศษเขามองไม่เห็นเนี่ยเราเราก็ยิ่งต้องเมตตากับเขามากนะครับเนื่องจากการตาบอดของเขาเนี่ยอาจจะทำให้เรื่องของพัฒนาการด้านการเรียนวุฒิทางอารมณ์เขาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับเด็กอื่นๆทั่วๆไปเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องดูแลแล้วก็ให้ความรักความอบอุ่นและเมตตากับเขาเป็นพิเศษเราคิดว่าถ้าเป็นลูกของเราเราจะทำยังไง กับเขาแน่นอนเราต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองที่ มีบุตรหลานที่เป็นผู้พิการทางการมองเห็นบ้างไหมครับ
ครับก็เลี้ยงเขาเหมือนเด็กปกตินะครับมีลูกตาบอดไม่ต้องอายครับเลี้ยงดูเขาเหมือนดูแลเด็กๆทั่วไปครับเขาอยากทำอะไรก็ให้ทำสิ่งที่เราเห็นว่าไม่อันตรายให้เขาทำไปเลยครับเด็กๆก็อยากเขาอยากเล่นอะไรก็ให้เขาเล่นครับต้องดูแลใกล้ชิดเอาใจใส่เป็นพิเศษรับรองครับว่าลูกของท่านจะไม่คิดถึงปมด้อยว่าเขามองไม่เห็นว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้ถ้าพ่อแม่ให้โอกาสให้เขาทำเชื่อในความสามารถของเขา
ช่วยเล่าความประทับใจที่มีต่ออาจารย์ได้ไหมครับ
ก็ตอนเรียนคุณครูสอนสนุกครับแล้วก็อาจจะมีผมเฮลเฮลบ้างก็มีการลงโทษกันบ้างเป็นความสนุกที่ผมคิดว่านิสัยเด็กผู้ชายก็ประมาณนี้ครับที่ที่เราสามารถจะสัมผัสได้ครับ ก็รู้สึกประทับใจครับแล้วก็พอจบมาก็รู้สึกว่าจริงๆที่ครูเขาดุเรามันก็มีเหตุผล แล้วเราก็ยืนยันว่าในสิ่งที่เราดื้อไปเราก็มีเหตุผลเหมือนกันครับไม่คิดว่าคุณครูเขาจู้จี้นะครับแต่คิดคิดว่า คุณครูเขาตักเตือนมากกว่าแต่ส่วนตัวผมผมไม่เคยเคืองครูบาอาจารย์นะครับ
หลังจากสิ่งที่เราได้รับ จากอาจารย์มาครับ ก็คือทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์เนี่ย รู้สึกอยากจะพูดอะไรกับอาจารย์เขาบ้างไหมครับ
ก็เอ่อต้อง ขออย่างแรกเลยครับต้องขอบคุณคุณครูครับที่แบบ ทำให้เรา เราเป็นเราครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเติมเต็มในตัวเราทุกวันนี้ครับ
ตอนนี้มีอะไรที่เป็นห่วงอาจารย์บ้างไหมครับ
ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพครับว่าคุณครูก็เข้าใจว่าคุณครูว่าผมโตขึ้นคุณครูก็ต้องอายุมากขึ้นครับเป็นตามธรรมดาของชีวิตครับ ก็คิดว่าเราอยากให้คุณครูดูแลสุขภาพมากขึ้นครับ มันก็ จะได้อยู่นานๆครับผมเข้าใจว่าคุณครูเขายังสูบบุหรี่อยู่นะครับก็คิดว่าครูว่าอายุเยอะแล้วนะครับก็อาจจะต้องลดเลิกในสิ่งนี้เพราะว่ามันมันก็อาจจะทำลายพวกสุขภาพปอดแต่เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็รู้สึกว่าครูก็แข็งแรงดียิ่งมีโอกาสได้กลับมาเจอกันก็รู้สึกครูก็ยังแข็งแรงอยู่ครับ
อาจารย์มีอะไรอยากจะพูดกับคุณมอสไหมครับ
อ๋อพูดมาตั้งแต่เด็กแล้วยังให้พูดอีกไหม
เอาครับผม
พูดอีกนะพูดมาตั้งแต่เด็กแล้วยังไม่เบื่อนะ
ครับ ครับ
ก็ อยากนั่นแหละสิ่งไหนที่เราทำอ่ะ ครูชอบ คำไหนคำนั้นเขาสามารถทำตามที่เขาพูดได้ทำตามคำพูดของเขาคือเขาอยากเรียนกฎหมายเขาอยากทำนู่นทำนี่สิ่งสำคัญก็คือ ผมจะดูว่าเด็กคนนี้สามารถทำได้จริงไหม สรุปว่าที่ผ่านมาที่เขาบอกว่าอยากเป็นนักกฎหมายอยากเรียนธรรมศาสตร์ ตั้งแต่ตอนที่อยู่ชั้นประถมนะครับเขาพูดว่าอยากเรียนกฎหมายคือเวลาพิสูจน์ คือประทับใจประทับใจครับชอบความดื้อของมอสที่เออดื้อแล้วมีเหตุผลนะบางคนดื้อเถียงหัวชนฝาดีละเอาตรงนี้ไปใช้กับสังคมภายนอกได้อย่าไปเขาเรียกนะดันทุลังทุกเรื่องไม่ได้นะ
ครับ
ต้องปรับใช้ใช้ให้ได้ใช้อยู่กับสังคมภายนอกให้ได้ให้ดีกว่าปัจจุบัน เดี๋ยวอายุจะสอนเราเองภูมิใจในตัวเขาครับตอนที่เขาเรียนจบเขาก็มาบอกผมว่าครูผมจบแล้วผมบอกว่าดีมากแล้วจะต่ออีกไหม เขาบอกกำลังจะต่อปริญญาโทผมบอกเออทำไปจนกว่าเราจะถึงจุดอิ่มตัวอยากเรียนอะไรเรียนไปเลยยังไงก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทางด้านการเรียน
ครับครับ
ชีวิตคู่จะมีหรือยัง
ก็อีกสักพักครับ <laughs> ครับครับอีกสักพัก
อ๋อก็ยังทางนั้น ขอให้การงานประสบความสำเร็จ การเรียนประสบผลสำเร็จอยากจะได้อะไร ขอให้ได้ดังใจ
ครับขอบคุณครับ
นะให้ได้ดังใจสิ่งที่เราอยากได้ที่ไม่เดือดร้อนต่อคนอื่นที่ไม่เดือดร้อนกับเรา
ครับ
นะจง รักษา สิ่งที่เราดีอยู่แล้วรักษาไว้ อันที่ ที่มันล้นล้นหรือว่าที่มันไม่ค่อยที่จะเข้าหูก็ลดลดลงหน่อยนะ
ครับ
<laughs> สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับรุ่นน้องในรุ่นต่อๆไปมีรุ่นน้องด้วยใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ ตรงทนายมันไม่เป็นไรเอาเนติบัณฑิตมาให้ได้ให้เอาให้ครูดูหน่อยเนติบัณฑิต
ครับครับครูครับครับ
ครับ ได้แล้วเอามาให้ดูด้วยนะเอามาชื่นชม
ครับ ครับได้อีกสักปีสองปีครับสักพักนานๆครับ
ครับ ครูจะคอย
ครับ